ก็สวัสดีครับกันพบกันเช่นเคยครับวันนี้ก็วันที่ 24 นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมา ลุยกันต่อในเรื่องของวันนี้ผมจะไป ฟาร์ม sugar cane นะครับ ก็คือทำให้มันเป็นแถวยาวขึ้นไปนั่นเองครับ ก็ ตอนนี้เราก็ยังไม่มีอาหารเราไปขออนุญาตไปย่างสเต็กไว้ก่อนนะครับ เราน่าจะขยายพันธุ์หมูด้วยนะ โอเคนะ ไปย่างเอามันมากิน วับงับ โอ้โห <laughs> มันไม่เหมือนสเต็กอะ สเต็กอยู่ได้ดีกว่านั่นเอง เราก็แครอทไปล่อหมูกันด้วยนะ โอเค ว่า เอาทำอะไรมันเยอะ มา โอเค ตรงนี้ก็เป็นข้าวเรียบร้อยเนาะ ข้าวมีข้าวอันนี้แครอทนะครับแครอทก็เติบโตว้าว เติบโตอย่างงอกงามเลย ปลูกสลับกันใช่ไหมได้แล้ว ทีนี้ Sugar cane มันน้อยไปนั่นเองนะครับ sugar cane น้อยไปแล้วก็ โอเค ได้ sugar cane มาสามต้นนะครับ โอเคเนาะ เราก็จะปลูกไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ จริงๆฝั่งนี้มันสลับ sugar cane ด้วยไม่ใช่หรอวะ ข้าวมันเกิดได้ยังไง 1 2 3 4 5อ๋อโอเคเข้าใจละ วาง ก็ วางเนี่ย เดี๋ยวเรา จริงๆ sugar cane ในแถวริมน้ำจะมี sugar cane เยอะนะครับเดี๋ยวเราลองไปสำรวจกัน เห็นไหม นู่น ข้างล่างก็มี นี่หมดเลย sugar cane เราตามขอบไปเราก็จะเจอฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาเรือ ไป craft เรือมาลงนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเรือ แล้วก็ เก็บไปเก็บไปของไม่ได้ใช้เก็บไป เต็ม อ๋อ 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 บล็อกดินเรียกไล่ไปหมดเลย เอาอาหารไป เอาอาหารออกมาโอเค ครับเรือสักหน่อยนะครับเราก็ได้เรือออกมาแล้วฮู้ ไป เราจะไปพามหาสิ่งที่เรียกว่า Sugar Cane นะครับ ลงจากทางที่มันมีน้ำแล้วกัน นี่ เอามาปลูกให้มันเยอะๆ ลงไปเลยเดี๋ยวลงไปเลย โอเค มา ตรงนี้ก็เยอะแล้วนี่หว่า ตรงนี้คือตรงที่เรา ปลูกไว้ตามธรรมชาตินะฮะซึ่งเราก็ได้มาแล้วโย โย โย โอ้ตรงนี้อีกโอ้โห นี่ขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ปลูกไว้ตามธรรมชาติทีนี้ มันมี8แล้วมันก็ ยังน้อยอยู่ดีเดี๋ยวเราล่องเรือไปหาเลยกันปุ๊บปั๊บปุ๊บ เอา ยังไม่ขึ้นหรอ ขึ้นไปสิโอเค เราก็จะไปทางไหนก่อนดี สำรวจ ออกทางนี้นะวนไบโอมครับเดี๋ยวเราก็จะเจอเอง ผมคิดว่ามันต้องมีแหละโอ้โห ไม่น่าจะมีแล้วมีแต่ถ้ำอะ ไม่ค่อยมีเลยอะ หวังว่าเราจะ ไม่ลงทางกลับบ้าน เรามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ผมว่ามีหลงอะเอาจริง ไม่มีเลยแถว ริมน้ำไม่มีเลยไบโอมอะไรวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยโหต้นไม้ใหญ่ ใหญ่มากอะ ไบโอมอะไรขออนุญาตดูหน่อยนะครับชื่อแป๊บเขาเรียกไบโอม บรีด เดี๋ยวผมเลยใส่ มีเต่าอยู่ตรงนั้น2ตัว อ๋อโอ้ต้นไม้ใหญ่ทึบเลยอ่ะ นั่นไง Sugar Cane เจอแล้ว เยอะมาก Sugar Cane เหรอ มีลงจากบ้านชัวร์ อ๋อแถวนี้เต็มเลย Sugar Cane จุบ จุบโอเค ตามไล่ Sugar Cane ครับซีรีส์นี้ ทีนี้มา หาต่อ ระวังมันข้ามลืมเอานาฬิกามาด้วยจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ้าวมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่อะ อ๋อคาดว่าจะลงแล้วนะ ไม่ลงอะฮะ ชุบโอเค ชุบ โอเค พอแล้วมั้งพอยัง พอแล้ว18ต้นนะเดี๋ยวจะลงก่อน ก็ได้เยอะมาพอสมควร จากนั้นไปไหนอะกลับสิครับ ต้นนี้ก็เสียดายไหนๆมันก็อยู่ตรงนี้แหละ นั่นแหละ เฮ้ย เมื่อกี้ทำอะไรวะ อ๋อปักท็อต <laughs> จะปักท็อตทำไม โอเคนะ โอ้ต้นไม้ใหญ่เฮ้ยมีคฤหาสน์กลางป่าวะ ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้ โอเค จะมืดแล้วฮะ เราต้องรีบกลับแล้วมั้ง Sugar Cane ตรงนั้นก็น่าสนใจ ไหนๆก็มาละเลี้ยวซ้าย เอาถึงตรงนี้แล้วก็กลับแล้วนะ โอเค เอามันนั่นแหละเอามันกลับคืนมา ทำอะไร มืดแน่งานยุ่งแน่ทีนี้ อ๋อมันมีอยู่2ต้น <laughs> เอาอีกก่อนแล้วกันเอาไปเยอะเลย นะ นั่นแหละ ได้24ตรงเราพอแล้วนะมั้งครับไปละ กลับบ้านจริงๆอะ ลงมา ไป กลับบ้านกัน แวะสักหน่อยแถวนั้นมีอะไรท่านทราย คงไม่ออกทะเลหรอกมั้งฮะมีเต่าอ่ะ เต่าแถวนี้มีเต่าอ่ะทำหมวกกันน้ำได้นะครับแต่เรามายุ่งกับมันทีหลังนะครับตอนนี้เราต้องกลับบ้าน โอ้โห โคตรสวยอะสวยมาก มันสวยจริงๆอะ เฮ้ยแต่มืดแล้วพระอาทิตย์ตกดินแล้วยุ่งแล้ว พระอาทิตย์ตกแล้วฮะ เอาแล้วเอ้ยเราจะหมูตัวนี้ได้ เฮ้ยเนี่ยมีอะไรอยู่ใต้น้ำ โอเค ลงมาลงมา ไม่น่าจะลงนี่ไงทางกลับมาขึ้นมาแล้ว นี่ไง ไม่ลงอะ ไปเที่ยวไม่เคยมีลง มีเหมืองลึกซะด้วยนะครับ มีตัวอะไรไม่รู้ทักทาย โอ้โหเหมืองใหญ่เหมือนกันเนี่ย ใต้น้ำเป็นเหมือง โอเค ก็นี่ไง sugar cane ของเราตรงนี้จำได้เอ้ยอะไรนะ skeleton โอ้ยโอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ไปไหนแล้วตกน้ำเฮ้ ตกน้ำเลยใช่ไหม เอานะเดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อน skeleton เจน เราเจอกันเราเจอกัน อยู่ไหนวะ ยิงจากตรงไหนไม่รู้ว่าไปก่อนละขึ้นน้ำขึ้นน้ำ นี่น้ำของเรา แมวตกน้ำ ไปแล้ว ตีตายเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แหม ทำเป็นมันหลบนะ จะเกี่ยวตั้นน้อย แล้วก็วางแล้ว เรียบร้อย ตรงนี้ก็วางมาครับ โอเค เราก็ได้เป็นแถวเป็นระยะอย่างนี้ครับ ฟาร์ม Sugar Cane ของเรากำลังจะเติบโตนั่นแหละ โอเคเนาะมันก็เป็นสวยงามอย่างนี้ แล้วก็ ต้องลากันไปอีกแล้วครับโอ้โห เวลาช่างเร็วนานอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันแล้วเรามาติดตามกันต่อไปครับ เราจะทำฟาร์มแล้วเราจะไปคว้า100วันก็ได้หรือไม่ครับ ขอบคุณรับชมและติดตามครับ สวัสดีครับ